คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช พื้นที่ทุ่งใหญ่ ประสบความสำเร็จในการผ่าตัดเต่ากระ ซึ่งป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และอวัยวะเพศไม่โผล่ ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชพื้นที่ทุ่งใหญ่ ได้รับการประสานงานจากสถาบันทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรังว่ามีเต่ากระ ชื่อว่าน้องตะวันอายุ สิบ ปีเพศผู้ มีอาการซึมเศร้า และพบการโผล่ของอวัยวะออกจากช่องทวารจึงได้นำมารักษาที่คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช พื้นที่ทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช พบว่าอวัยวะที่ยื่นโผล่ออกมา คืออวัยวะเพศ โดยสภาพมีลักษณะของการลอกของเนื้อเยื่อ และพบเนื้อตายบางส่วน จึงได้ทำการรักษาด้วยการขูดเนื้อตายออก ทำเป็นแผลสด ดันอวัยวะเพศกลับเข้าไป แล้วทำการเย็บรั้งไม่ให้โผล่ออกมาให้ยาลดอักเสบและยาฆ่าเชื้อเป็นเวลา เจ็ด วัน โดยหลังการรักษานั้นพบว่าน้องตะวันมีอาการดีขึ้น ร่าเริง และอวัยวะเพศก็ไม่โผล่ยื่นออกมาอีก ถือว่าประสบความสำเร็จในการรักษา โดยหลังจากนี้จะส่งต่อให้ทางสถาบันทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดูแลน้องตะวันต่อไป โดยสัตวแพทย์หญิง ดินลาชุมทอง อาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย กล่าวว่าสาเหตุของการเกิดอวัยวะออกจากช่องทวาร สันนิษฐานว่าเต่าอยู่ในช่วงโตเต็มวัย ถึงช่วงฤดูการผสมพันธุ์ ก็สามารถยื่นโผล่ออกมาได้โดยธรรมชาติ แต่เนื่องจากเต่าตัวนี้มีโครงสร้างที่ผิดปกติ ทำให้ยากต่อการดึงอวัยวะเพศกลับ ร่วมกับการอักเสบและติดเชื้อจึงเกิดอาการดังกล่าว
หลังจากที่ได้นำน้องเข้ามาทำการรักษานะคะ ได้ทำการตรวจร่างกายเบื้องต้น พบว่าน้องตะวันนะคะ มีอาการเจ็บบริเวณช่วงทวารนะคะ โดยอวัยวะที่โผล่ออกมาจากทวารเนี่ยเป็นอวัยวะเพศนะคะ สภาพเป็นเนื้อตายบางส่วน แล้วก็มีเนื้อเยื่อหลุดลอกออกมานะคะ ทางสำหรับการรักษานะคะ หมอก็ได้ทำการขูดเนื้อตายส่วนนั้นออกไป แล้วก็ทำเป็นแผลสด แล้วก็ดันอวัยวะเพศกลับเข้าไป แล้วก็เย็บปิดไว้ประมาณ สาม วัน โดยให้ยาฆ่าเชื้อและยาลดอักเสบติดต่อกัน เจ็ด วันนะคะ หลังจากการรักษา เจ็ด วันพบว่าน้องตะวันนะคะ มีอาการดีขึ้นตามลำดับ ล่าสุดนะคะ มีอาการร่าเริง แล้วก็ที่สำคัญก็คืออวัยวะเพศส่วนที่โผล่ออกมาค่ะ ไม่ได้โผล่ออกมาอีกเลยนะคะ
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด